สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีควันหลงเก็บตกประเด็นหลังเกมของอาร์เซนอลเจอกับวูฟแล้วก็ตามมาด้วยดราม่าที่ทำให้ผมวันนี้ต้อง เอ่อนำเสนอเรื่องกติกาของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ใช้กันในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ มาดูว่ามีอะไรน่าสนใจแล้วก็จะช่วยเราทำความเข้าใจกับวิธีการที่กรรมการตัดสินได้ดีขึ้นไหม หรือว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นมันคือ human error ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับ หลังจากชัยชนะสุดดราม่าของอาร์เซนอลนะครับที่ได้เปเป้ลงมาเปลี่ยนเกมอ่อจริงๆต้องชมอาร์เตต้านะครับที่มีความกล้าได้กล้าเสียนะหลังจากที่เปลี่ยนเปเป้ลงมาแทนมาร์ติเนลลี่ซึ่งดูแล้วทำผลงานไม่ตามเป้า แล้วก็เป็นการให้โอกาสทางด้านเปเป้ด้วยหลังจากเปเป้ลงมาเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะทำอะไรได้แล้วก็มีมีความรู้สึกว่าอาร์เตต้าต้องการชัยชนะนะครับแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้เห็นจากเกมนี้อย่างแรกเลยก็คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับในที่ผมหมายถึงว่าเวลาที่ ในขณะที่เวลาเหลือแค่ประมาณ สิบ นาทีอาร์เซนอลตีเสมอได้แทนที่จะพอใจกับผลเสมอนะครับแต่แต่ว่าผู้เล่นอาร์เซนอลดูมีความกระหายที่จะอยากได้ชัยชนะผมว่าผมว่าสิ่งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นจากคนใดคนหนึ่งอยากได้ชัยชนะแล้วมันจะเกิดขึ้นได้มันมันต้องเกิดขึ้นจากการพูดคุยกันทำความเข้าใจกันแล้วก็มีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายเดียวกันที่จะต้องการชัยชนะเท่านั้นนะครับก็ทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีแล้วก็อาร์เตต้าก็กล้าเล่นด้วยกล้าเปลี่ยนเปลี่ยนเอาเอ็นเคเทียลงมาแทนเซดริก ซัวเรสนะครับทำให้เกมรุกเรามีโอกาสทำประตูมากขึ้นเพราะว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยผมเคยคิดเลยว่าณจุดหนึ่งของเกมเนี่ยลากาเซตดูโดดเดี่ยวไปซึ่งก็ก็สอดคล้องกับสิ่งที่เอียนไรท์ออกมาพูดนะครับเอียนไรท์บอกว่าลากาเซตดูลงไปต่ำมากเกินไปทำให้ตรงกลางเนี่ยมันไม่มีเป้ามันไม่มีคนที่เพื่อนๆจะส่งบอลมาให้ผมเห็นไปในทางเดียวกันแต่ว่าผมอาจจะมีต่างไปเล็กน้อยคือผมมองว่าตรงส่วนของกองหน้าเนี่ยมันมันดูมีน้อยเกินไปลากาเซตไปเล่นบทบาทเป็นคนปั้นเกมซะเยอะแล้วก็นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำได้ดีตรงนั้นแล้วถ้าเขาไม่ทำตรงนั้นเนี่ยบอลก็อาจจะมาไม่ถึงเขาแต่นี้ถ้าเกิดเขาต้องไปเล่นบทนั้นเนี่ยก็ก็แปลว่ามันควรจะต้องมีอีกคนหรือเปล่าที่มาทำหน้าที่คอยที่จะสอดคอยที่จะยิงคอยที่จะรับลูกตรงนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นผมว่าสิ่งที่อาร์เตต้าอาจจะต้องเอาไปคิดและผมคิดว่าจากผลแมตช์เนี้ยก็จะทำให้อาร์เตต้าเนี่ยมองเห็นแนวทางใหม่ๆในการเล่นนะครับเอาละประเด็นหลังเกมมันก็จะมีส่วนของการตัดสินของกรรมการนะครับซึ่งก็เดิมทีเดียวผมเคยพูดไปว่ามันเป็นผลเสียกับเราซึ่งผมจับตาทางด้านผู้ตัดสินตั้งแต่ลูกนี้นะครับที่ไม่ได้ให้จุดโทษเราแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี่มันคือ human error หรือเปล่าเพราะว่า มีลูกหนึ่งที่จริงๆไม่ใช่ลูกหนึ่งสองลูกเลยผมต้องขอโทษแฟนของกรานชาก้าด้วยจังหวะนี้ผมมองเห็นว่าเป็นกรานชาก้า คลิปก่อนผมบอกว่าเป็นกานิชาก้านะครับแล้วผมก็บ่นกานิชาก้าไปพอสมควรเลยว่า <laughs> ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วต้องขออภัยเป็นเบนไวท์นะครับที่ออกลูกตุกติกคือจริงๆเขาเนี่ยจ่ายบอลไปขึ้นหน้านะครับแต่ว่าไปโดนทางด้านผู้เล่นของวูฟเนี่ยดักได้แล้วก็กำลังจะโต้กลับแล้วเราคิมิเนสที่อยู่ติดเขานี่ก็ sprint ไปแล้วนะครับเตรียมโต้กลับเต็มที่แล้วเขาก็ไปเตะสกัดดื้อๆแบบโชคดีกรรมการไม่เห็นนะครับแต่จริงๆถ้าขยายภาพดูกรรมการก็อยู่แถวนั้นซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมลูกนี้เบนไวท์ไม่ได้โดนใบเหลืองนะครับเอ่อทีนี้เกมก็ดำเนินต่อไปมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เบนไวท์อีกแล้วนะครับที่โคดี้ก็พาบอลลุยเข้าไปแล้วก็ทำชิ่งกับเพื่อนกำลังจะหลุดไปอยู่แล้วเบนจามินไวท์เนี่ยตอนแรกดักได้แล้วแต่ว่าพอเขาจะออกบอลไปเนี่ยมันเหมือนไปไปติดแล้วกลายเป็นว่าบอลเนี่ยมันกำลังจะทะลุผ่านไปถึงโคดี้ซึ่งหลุดไปน่าจะไปเดี่ยวกับผู้รักษาประตูแต่ว่าทีเนี้ยกลายเป็นว่าเบนไวท์นี่ก็หัวไวมากนะครับก็ทิ้งตัวแล้วกรรมการก็มองว่าเบนไวท์เนี่ยถูกทำฟาวล์นะครับอันนี้ก็จะมีการพูดถึงเรื่องเรื่องอ่า วี เอ อาร์ เหมือนกันว่า วี เอ อาร์ เนี่ยมันควรจะมีประโยชน์มากกว่านี้ไหมนะครับเพราะว่ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเยอะมากนะครับในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็หลายกฎเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นแต่ว่าผลการตัดสินก็ยังคงเป็นอะไรที่ถูกบ่นได้ทุกสัปดาห์ผมเรียกว่าทุกสัปดาห์ดีกว่าประเด็นต่อมาเรื่องของการดีใจแมตช์ก่อนเนี่ยก็จะโดนโดนรูเบนเนเวสเนี่ยแซะว่าดีใจยังก็ได้แชมป์แต่ผมก็บอกไปแล้วว่าแมตช์นี้เราดีใจยังก็ได้สามแชมป์แต่ว่ากลับไม่เป็นปัญหาเพราะว่าทางผู้เล่นวูฟเองก็ยอมรับว่าเขาเล่นได้ไม่ดีพอเองเอ่อประเด็นอื่นก็คือในในส่วนของบรูโน่ลาสซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของวูฟแฮมตันเนี่ยก็ก็ออกมาขอโทษนะครับเรื่องของทีมเขาเหมือนกับว่าจะเล่นถ่วงเวลาคือโดยเฉพาะจังหวะที่เราคิมิเนสเนี่ยเหมือนทำท่าว่าตัวเองถูกเปลี่ยนตัวหรือเปล่าจะเดินออกไม่เดินออกจะนั่นจะโน่นจะนี่ใครดูก็รู้ว่านั่นคือถ่วงเวลาแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาคุยกันมาก่อนหรือเปล่าสุดท้ายหลังเกมผู้จัดการทีมออกมาขอโทษว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่วงเวลาแล้วก็เหมือนกับว่าเดินไปที่ซุ้มอาร์เซนอลด้วยแล้วก็ไปขอโทษอาร์เตต้าบอกว่าไม่ได้มีความตั้งใจที่จะเล่นแบบนั้นนะครับจริงๆก่อนที่จะเกิดการดราม่าเรื่องวูฟถ่วงเวลาเนี่ยอาร์เซนอลเองก็เคยเล่นถ่วงเวลาผมเองเนี่ยไม่ชอบเลยจริงๆสังเกตไหมเราเคยมีกาเบรียลมาโกเยสโดนใบเหลืองเพราะถ่วงเวลาเหมือนแรมเซลเองก็เคยโดนแรมเซลกับกาเบรียลเนี่ยเป็นคนที่ถ่วงเวลาได้ไม่เนียนนะครับคนที่เนียนหน่อยอาจจะเป็นเทียนี่นะครับก็จะมีการเอาผ้ามาเช็ดบอลนี่นั่นโน่นก็มันก็มีวิธีการนะแต่ว่าวูฟเองก็ถ่วงน่ารังเกียจนิดนึงนะครับจริงๆเราไม่ควรจะเล่นแบบนี้หรือเปล่าอาร์เตต้าแมตช์ก่อนหน้านี้ที่มาร์ติเนลลี่โดนใบแดงเหลืองสองเหลืองใบแดงไล่ออกไปเนี่ยแล้วเราก็มีสถิติการโดนใบเหลืองใบแดงเยอะเนี่ยอาร์เตต้าบอกว่าอาร์เตต้าก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันตอนนี้เหมือนจะแทบหมดหมดแทบจะหมดไอเดียแล้วแต่ว่าดูเหมือนผู้เล่นเนี่ยก็จะใช้สัญชาตญาณซะเยอะคือคือตอนนี้ก็ยังเกิดปัญหาแบบนั้นอยู่ดูอย่างเบนจามินไวท์ไปเตะแบบนี้ไม่โดนได้หรอครับนี่ไม่โดนถือว่าโชคดีมากแล้วเผลอๆลูกที่ไปเหมือนไปตบตาผู้ตัดสินลูกนั้นน่ะต้องเรียกว่าตบตาผมว่าเขาดูภาพช้ากันมาแล้วเขาบอกว่าลูกนั้นน่ะไม่ได้ฟาวไม่ได้โดนเลยแล้วก็ก็กลายเป็นว่าเบนไวท์เนี่ยจะเป็นเบนไวท์สิทธิ์ชาก้าไปแล้วนะผมว่าหน้าตาก็คล้ายๆกันด้วยมองหุ่นเหินอะไรก็คล้ายๆกันผมก็มองดูว่าเออผมมองผิดไปเหมือนกันเนี่ย ในเรื่องของกรรมการนะครับมันก็จะมีดราม่าต่อมาอีกเมื่อคืนมีการแข่งขันเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเยือนเอเวอร์ตันแต่ก็กลายเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้ประตูในช่วงท้ายเกมแล้วก็มีจังหวะหลังจากนั้นที่ควรจะต้องเสียจุดโทษผู้คนทั่วโลกมองว่านั่นควรจะต้องเป็นจุดโทษแต่ว่ากรรมการก็บอกว่านั่นไม่ใช่จุดโทษแฟรงค์แลมพาร์ดออกมากล่าวนะครับหลังเกมบอกให้สัมภาษณ์ว่าลูกสาวเขาสามขวบอยู่ที่บ้านยังดูรู้เลยว่านั่นคือจุดโทษนะครับก็เรียกร้องให้มีการออกมาชี้แจงนะครับว่าทำไมนั่นถึงไม่ได้เป็นการให้จุดโทษแก่ทีมของเขาแล้วมีแฟนบอลจำนวนไม่น้อยเหมือนกันที่บอกว่าเออมันจะมีลูกล้ำหน้ามาก่อนหน้านั้นหรือเปล่าแต่ทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็ได้บอกมาบอกนะครับว่ามันไม่ใช่ลูกล้ำหน้าก่อนแต่ว่าเป็นเพราะว่า ลูกบอลเนี่ยไปถูกแขนของเขาอยู่ในโซนที่มันเป็น green area ไม่ใช่ red area เป็นโซนที่เขามีกติกาไว้แล้วว่าถ้าโดนส่วนนั้นน่ะจะไม่เป็นลูกฟาวอะไรแบบนี้เดี๋ยวก็ต้องไปดูว่า green area red area เนี่ยมันคือตรงส่วนไหนถึงตรงไหนบ้างนะครับแล้วประเด็นสำคัญก็คือมันมี green area จริงมันมี red area จริงแล้วไอ้บอลเนี่ยมันโดนจุดไหนมันไปโดน green เยอะกว่าจริงหรอมันไม่ใช่โดน red ใช่ไหมอะไรแบบนี้จากภาพที่กล้องจับได้ก็จะประมาณนี้แต่ว่าถ้าไป วี เอ อาร์ เนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลเยอะกว่าเรานะครับแต่ประเด็นก็คือว่า วี เอ อาร์ เนี่ยก็ตัดสินผิดพลาดมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกติกาก่อนว่าเออถ้าเป็นแบบนี้ควรจะตัดสินยังไงแล้วกรรมการตัดสินออกมายังไงนะครับเออมีการปรับกติกาเพื่อให้ฟุตบอลดูมีความ make sense มากขึ้นนะครับเช่นบอลไปโดนแขนในจังหวะที่มันแบบจวนตัวหรือมันเป็นบอล through hand หรือมันเป็นอะไรที่ไม่ตั้งใจเนี่ยมันก็ไม่ควรเป็นเป็นจุดโทษเพราะว่ามันจะทำให้เกมเนี่ยมันไม่ไม่สะท้อนถึงสิ่งที่มันเป็นใช่ไหมครับอ่ะอันนี้เห็นด้วยแต่เพียงแต่ว่าจังหวะหลายๆจังหวะอย่างเช่นอาร์เซนอลก่อนหน้านี้เหมือนจะเป็นเบรนท์ฟอร์ดไหมที่เตะไปจะยิงอ่ะแล้วก็ผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดยกแขนขึ้นมามันเหมือนแบบก้ำกึ่งจะยกไม่ยกแต่ก็ดูออกว่ายกอะผมว่ายกอะถึงคนจะบอกว่าเอ้ยมันเป็น movement นะแต่ผมว่าผู้เล่นบางทีก็ฉลาดแกมโกงอ่ะอาศัยว่านั่นจะเป็น movement หรือเปล่าทีนี้เราก็ไม่ได้จุดโทษแต่ว่ามันมีตอนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไปแข่งกับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ใช่ไหมแต่ว่าก็กลายเป็นว่าสเปอร์เนี่ยเสียจุดโทษมันคล้ายกันมากนะครับนี่เป็นประเด็นที่ทางผู้จัดจะต้องให้ความสำคัญมากกว่านี้นะผมว่าธุรกิจระดับพันล้านหมื่นล้านนะโอเคกติกาที่ปรับไปนะครับมันก็อย่างเช่นจุดที่ล้ำหน้าของร่างกายเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อใต้รักแร้นะเป็นต้นไปก็จะถือว่าถ้ารักแร้คุณล้ำเส้นมาเนี่ยนี่คือล้ำแล้วอย่างลูกนี้เป็นปัญหาชัดเจนมากตอนที่เอ่อฟิมิโน่หลุดเข้าไปยิงแต่ว่าถูกจับล้ำหน้าบอกว่าล้ำหน้ารักแร้นะครับผู้คนก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ต่อไปการล้ำหน้าเนี่ยต่อแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีการให้ผู้เล่นเล่นไปก่อนเล่นไปเลยเล่นไปจนเหนื่อยเลยเล่นไปนะครับแล้วค่อยเกมมันตายแล้วค่อยมาหยุดซึ่งนั่นมันทำให้ดูน่าหงุดหงิดนิดนึงเขาก็เลยเปลี่ยนมีการบอกว่าเอายกธงล้ำหน้าได้เลยถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่จังหวะที่จะต้องไปเป็นประตูแต่ว่าจังหวะที่มันจะต้องหลุดไปถึงประตูเนี่ยต้องให้ยิงไปก่อนนะยิงไปก่อนเพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณไปจับล้ำหน้าเขาเนี่ยแล้วจริงๆมันไม่ล้ำอ่ะมันก็คือเสียโอกาสถูกไหมนี่กติกามัน make sense มากผมชอบกติกานี้นะแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่มันมี เหตุเรื่องของการจะต้องมาปรับกฎแฮนด์บอลเนี่ยมันมีลูกหนึ่งชัดเจนมากน่าจะเป็นเมื่อ สองสาม ฤดูกาลที่แล้วอะแต่ว่ากลายเป็นว่าอาร์เซนอลไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้จุดโทษและแมตช์นี้อาร์เซนอลไม่ชนะด้วยเนี่ยลูกนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าเขาร่างกายดูใหญ่กว่าปกติเขาเลยมีการแก้กฎนะครับว่าจะต้องมีการยังไงถึงจะแฮนด์บอลแล้วนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่นี่อันนี้หลังภาพนี้หลังจากแก้กฎนะครับเป็นภาพที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับมิดเดิลสโบรบอลเนี่ยไปโดนแขนของผู้เล่นมิดเดิลสโบรแต่กลับกลายเป็นว่าหลังจากนี้มันมีการนำไปสู่ประตูซึ่งจากกฎใหม่แล้วมันไม่ควรจะเป็นประตูเดี๋ยวมาดูกันว่ากฎมันคืออะไรนะครับอันนี้คือ part ที่เรียกว่า green area กับ red area ก็จะเห็นว่า green area นี่มันอยู่บนๆนะโอเคผมนึกถึงแมตช์หนึ่งเวสต์แฮม ไปตีเสมอเลสเตอร์ซิตี้ได้โดยลูกโหม่งนั้นอ่ะมันกลายเป็นว่าโดนส่วนเนี้ยส่วนแถวๆต้นแขนกระไหล่แมตช์นั้นโอเคผมยอมรับว่ามันโดน ตรงเนี้ยมันไม่น่าจะแฮนด์แต่ว่าไอ้แมตช์เมื่อคืนเนี่ยมันมันมันดูเหมือนมันจะต่ำลงมากว่านั้นมันมีโอกาสที่จะเป็นแฮนด์บอลได้สูงมากนะครับมันก็เคยมีดราม่ามาก่อนหน้านี้นะสำหรับเรื่องของบอล through hand ด้วยส่วนหนึ่งลูกที่ลิเวอร์พูลน่าจะเป็นแมตช์เดียวกับที่เฟอร์มิโนไปโดนจับล้ำหน้าใต้รักแร้นั่นแหละนะครับก็ออกซ์แชมเบอร์เลนยิงบอลเข้าไปแล้วก็โดนมือของผู้เล่นวิลล่าแล้วก็มันก็เข้าใจได้ดูจากลูกยิงแล้วมันดูแรงมากแต่ผู้เล่นนี่ก็กางแขนออกมาน่าน่าน่าเกลียดมากผมว่าลูกนี้มันไม่น่าจะเป็น movement น่ะแต่ว่ามันก็น่าจะเป็นจุดโทษได้แต่กรรมการก็มองว่ามันอาจจะใกล้ไปแต่อีกลูกหนึ่งกลับกลายเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยโดนจุดโทษจากลูกที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ยิงบอลไประยะกระชั้นเหมือนกันนะครับเขามีการเปลี่ยนกฎนะครับเรื่องของการทำให้ร่างกายให้ใหญ่ขึ้นไม่เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยจะไม่ถูกมองว่าเป็นการทำฟาวล์แล้วแต่ว่าจะดู movement นะครับคือถ้ามันมีการเอ่อทำเอ่ออะไรที่มันผิดกับ movement เนี่ยมันก็อาจจะมองว่าเป็นแฮนด์บอลได้ต่อไปการโดนตัวเบาๆจะไม่เป็นจุดโทษแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากฎใหม่นี้มันยังไงเพราะว่าลูกนี้ชาก้าก็ไม่ได้โดนตัวอะไรรุนแรงนะแต่ก็ก็เป็นจุดโทษเหมือนกันนะครับลูกนี้แต่ลูกนี้มันก็นะมันก็จะมีนิดนึงที่มันไม่ใช่แค่โดนตัวเบาเท่าไหร่แต่มันก็มันก็ไม่อะไรมากมันไม่มากขนาดนั้นนะลูกนี้ไม่ให้ก็ได้เออน่าเสียดายอาร์เซนอลเป็นทีมที่ได้ได้รับผลเสียจากการตัดสินเนี่ยค่อนข้างเยอะอ่าโดยเฉพาะ วี เอ อาร์ เนี่ยส่งผลเสียต่ออาร์เซนอลค่อนข้างเยอะมีฤดูกาลที่แล้วหรือฤดูกาลก่อนหน้านั้นอาร์เซนอลจะจบที่สี่นะถ้าเกิดไม่มี วี เอ อาร์ เข้ามาช่วยนะครับแต่ถามว่า วี เอ อาร์ ดีไหมมันควรจะดีมันช่วยให้เห็นอะไรเยอะขึ้นโอเคประเด็นต่อไปสำหรับการที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากเดิมเนี่ยมามาสู่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยมันคือเวลาที่แต่ก่อนเนี่ยมันมีการหนุนเนี่ยผู้เล่นฝั่งที่เป็นคนที่กระโดดเข้ามาเนี่ยจะฟาวล์แต่ว่าต่อไปเนี่ยผู้เล่นคนที่เป็นคนที่ไปไปหนุนเขาเนี่ยจะฟาวล์เพราะว่าถือว่าเป็นการทำให้เกิดอันตรายกับผู้เล่นนะครับการเปลี่ยนตัวมีการเปลี่ยนตัวแบบพิเศษได้ด้วยนะครับก็เพื่อที่จะ ดูแลชีวิตนักเตะมากขึ้นโดยเพราะมีการกระทบกระเทือนที่ศีรษะเนี่ยถ้ามีการต้องเปลี่ยนตัวไปเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการเปลี่ยนตัวแบบพิเศษคือเปลี่ยนนอกโควต้าปกตินะครับก็เปลี่ยนตัวมากกว่าปกติได้การจับล้ำหน้าวาเนี่ยก็จะมีเส้นตีเส้นที่หนาขึ้นมันทำให้การล้ำหน้าเนี่ยดูดู make sense มากขึ้นไม่ใช่นิดนิดเดียวก็ล้ำอะไรอย่างเงี้ย แฟนบอลก็จะไม่ได้เห็นผ่านหน้าจอด้วยนะเพราะว่าเขาก็เหมือนแบบกลัวเข้าใจผิดแต่ผมก็ยังเห็นอยู่นะว่ามันก็ยังมีบางลูกมันก็ยังให้ดูแต่บางลูกมันก็ไม่ให้ดูผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมบางลูกให้ดูบางลูกไม่ให้ดูเออที่ตัดสินผิดพลาดก็อย่างลูกที่เคนยิงประตูเข้าไปแต่ว่ามีการแตะตัวเล็กน้อยเนี่ยมันก็ขัดกับหลักที่บอกว่าถ้ามีการแตะตัวเล็กน้อยจะไม่ฟาวแต่เคนลูกนี้แตะตัวของเตียโกซินวาเล็กน้อยแต่ก็ฟาวนะครับเมื่อสักไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยลูกนี้ก็ควรจะต้องเป็นอะไรที่มากกว่าใบเหลืองหรือเปล่านะครับก็ย่ำชัดเจนส่วนลูกนี้ก็เหมือนกันยกขาสูงมากนะครับทำให้เกิดแผลด้วยตรงนั้นนะต้นขาของลาป็อกก็เป็นอาร์มสตรองนะครับไปยกขาสูงลูกนี้ก็โดนแค่ใบเหลืองลูกนี้มักซิแมงก็ควรจะได้จุดโทษแต่ไม่ได้อันนี้ไม่เป็นไรถ้าลูกที่เจอกับลีดแล้วลิเวอร์พูลไม่ได้จุดโทษกรรมการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทั้งสองเกมรู้สึกจะเป็นเควินเฟรนนะครับตอนแมตช์ที่ตัดสินนิวคาสเซิลกับลีดเนี่ยเขาก็เป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินในส่วนของ วี เอ อาร์ แต่ว่าพอแมตช์ที่คริสตัลพาเลซเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขามาตัดสินเองเลยแล้วเขาก็ให้เป็นจุดโทษหลังจากที่เขาเดินไปดูที่จอมอนิเตอร์นะครับที่พูดมาทั้งหมดก็เผื่อจะทำให้พวกเราดูบอลด้วยความเข้าใจที่อาจจะเข้าใจผู้ตัดสินมากขึ้นหรือว่าเมื่อเข้าใจกติกาชัดเจนแล้วก็จะได้ด่าผู้ตัดสินได้เต็มที่มากขึ้นนะครับไอวาเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีผมว่ามันมีส่วนช่วยการที่เขาไม่ให้วาตัดสินเต็มร้อยแต่ว่าให้กรรมการมีโอกาสเดินไปดูได้เนี่ยผมว่ากรรมการเนี่ยก็ควรจะต้องใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีให้เต็มที่นะครับไม่ใช่มั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็ตัดสินผิดผิดพลาดพลาดมันทำให้แฟนบอลเสียความรู้สึกแล้วก็โดยเฉพาะทางด้านสโมสรเองก็เสียผลประโยชน์ I want like um, the referee to hear me and understand. I don't know if you can hear me. I don't know if you have any chance to watch my video. Please think of what you have done and then try to do it better. I don't know. Thank you very much. ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ